ส่วนใครที่เคยลองกินจำปาดะก็จะติดใจนะครับเนื้อที่มีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติหวานจัดอร่อยด้วยนี่เป็นผลไม้ GI ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูลนะครับแต่ว่าวันนี้ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมเขาก็มีจำปาดะสายพันธุ์ใหม่ฝีมือของคนรุ่นใหม่นะครับที่การันตีด้วยรางวัลถ้วยประทานได้ผลผลิตที่อร่อยหอมหวานและมีชื่อไพเราะว่าพันธุ์ศรีสุราษฎร์ครับ ของดีของอร่อยที่ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับคือจำปาดะสายพันธุ์ศรีสุราษฎร์สายพันธุ์ใหม่ของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ตำบลปากฉลุยอำเภอท่าฉางและตำบลมะลวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับใช้เวลากว่า 30 ปีทดลองดูแลพัฒนาต้นจำปาดะในสวนจนได้ผลผลิตที่ดีมีจุดเด่นคือเนื้อหนาเมล็ดเล็กสีเหลืองสวยผลใหญ่สามารถส่งประกวดจนได้รางวัลถ้วยประทานรางวัลชนะเลิศการประกวดจำปาดะทอดพันธุ์ดีจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณในงานประกวดทุเรียนส้มโอและจำปาดะผลไม้เมืองใต้ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาครับและมีเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดจำปาดะทอดสายพันธุ์ดีในงานเกษตรภาคใต้ครั้งที่ 30 ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วย นางสาวจินตนาครุคันชิตอายุ 42 ปีครับเล่าว่าจุดเริ่มต้นของจำปาดะสายพันธุ์ศรีสุราษฎร์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อนนะครับคือคุณพ่อเนี่ยไปทำงานต่างพื้นที่แล้วก็ไปได้จำปาดะกลับมาแต่ไม่ทราบว่าคือพันธุ์อะไรและมาจากที่ไหนครับแต่กินแล้วเนี่ยรู้สึกชอบมากนะครับเพราะว่ารสชาติดีก็เลยนำเมล็ดมาเพาะชำจนได้ต้นพันธุ์นำมาปลูกลงในที่ดินหลังบ้านนะครับเมื่อได้อายุครบได้รับผลผลิตก็พบว่าผลผลิตอร่อยกว่าแล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆด้วยครับจนตอนนี้มีเกือบ 100 ต้นแล้วและได้รับการตอบรับจากลูกค้ากันแบบปากต่อปากนะครับต้องจองกันข้ามปีด้วยปีที่ผ่านมาเนี่ยมีขาย 2,000 ลูกก็ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้าครับ
ก็คือเนื้อหน้ารสชาติเข้มข้นนะคะ นี่คือสำคัญและที่จุดไอ้ที่ว่าสำคัญที่สุดคือการเก็บเกี่ยว เราจะเก็บเกี่ยวไว้ผลิตภัณฑ์ดีค่อนข้างที่แก่จัดอะค่ะ ซึ่งทำให้รสชาตินั้นมันเข้มข้น อร่อยอะค่ะจากที่ลูกค้าได้บอกมาเมื่อตอนไปประกวดอะ
คือตอนประกวดเนี่ยจะ ได้30ว่าครับ
30
ครับเกิน30ครับ ซึ่งก็มันก็ความว่านนี่มันจะแปรผันตามสภาพอากาศด้วยครับตามเหมือนกับแดดจันทร์เนี่ยจะว่านเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงได้ดี
ครับ
ถ้าฝนตกชุกในความว่านมันก็จะลดลงครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการจดทะเบียนจำปาดะสายพันธุ์ศรีสุราษฎร์นะครับให้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อร่อยของภาคใต้และมีเกษตรอำเภอดำเนินการช่วยเหลือส่งเสริมชาวบ้านในการจดทะเบียนสายพันธุ์แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของชาวบ้านนะครับตอนนี้ต้นสมบูรณ์เนี่ยให้ผลผลิตประมาณ50ผลต่อต้นผลหนึ่งก็สัก3กิโลกรัมนะครับราคาขายปัจจุบันนี้โลละ50บาทครับ ใครอยากที่จะลองชิมหรือว่าไปศึกษาดูงานการเพาะพันธุ์จำปาดะนี้ได้ให้เบอร์ไว้ติดต่อครับสวมจินตนา 0954108575 ครับ